สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ กลับมาเจอกับครอบครัวเราในช่อง ChalisaFamily นะคะ วันนี้สาพา เอฟ ซี มาแอบส่องคุณสามีแล้วก็ลูกๆค่ะ แล้วก็มีเพื่อนของพี่ลีโอก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ รวมทั้งคุณพ่อของเพื่อนพี่ลีโอด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้พวกเขาได้มานอนบ้านเราค่ะ วันนี้ประมาณบ่ายสองเขาก็จะอยู่ดูบอลบ้านเราก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะพากันกลับไปบ้านของพวกเขาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารกลางวันวันนี้สาก็เลยจะเป็นคนโชว์ฝีมือทำอาหารให้พวกเขาได้รับประทานด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสาจะพา เอฟ ซี มาดูนะว่าวันนี้สาไปซื้อกับข้าวมาได้อะไรมาบ้างนะคะ เมื่อกี้จ่ายหมดไป เก้าร้อยสิบหก โครนค่ะ เก้าร้อยสิบหก โครนก็ตีเป็นเงินไทยก็เกือบ สามพัน บาทนะ เนาะ ถ้า หนึ่งพัน ก็ได้ ถ้า หนึ่งพัน ก็ได้ ประมาณ สามพัน กับนิดๆนะคะ แต่อันนี้ก็ เก้าร้อย ค่ะ นั่นแหละค่ะ ได้ดอกไม้มานะคะ ดอกไม้สวยมากค่ะ ได้กล้วยมานะคะ กล้วย ได้ไข่มาสองแพ็คอีกแล้ว เขาลดราคาค่ะ แพ็คละ ยี่สิบห้า โครนเนาะ จาก สามสิบ กว่าโครน สามสิบเจ็ด โครนหรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ ลดเหลือแพ็คละ ยี่สิบห้า เนาะ อะโวคาโดประมาณ สามสิบ กว่าโครนค่ะ สามลูก สลัดไม่แน่ใจน่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โครนแถวนี้มั้ง ยี่สิบแปด หรือหรือเปล่า บางทีซื้อก็ไม่ได้ดูราคาเท่าไหร่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ ยี่สิบห้า โครนค่ะ มะเขือเทศ ปกติคุณสามีเขาจะไม่ชอบกินยี่ห้อนี้นะ แต่ว่ายี่ห้ออื่นก็คือกิโลละ สี่สิบ ห้าสิบ โครนค่ะ อันเนี้ยถูกสุดละ ก็คือทั้งทั้งหกลูกเนี้ย ยี่สิบห้า โครนค่ะ เกลือ เกลือหมดเกลี้ยง อันนี้น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็หมดบ้านเลยค่ะ ไปซื้อทีไรก็ลืมซื้อทุกทีค่ะ อันนี้ก็คือ วิสเกรเดอร์ ก็คือครีมค่ะ วันนี้สาจะทำอาหารให้กับลูกๆแล้วก็เพื่อนของลูกกินนะคะ ก็จะทำเป็นโปตาติสกระแทงที่สาทำเหมือนเมื่อวันก่อนนะคะ ที่สาทำให้ลูกๆกินเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนมาที่บ้านค่ะ เมื่อคืนเขามานอนบ้านเรานะ จะเป็นเพื่อนพี่ลีโอที่เราชอบไปดูไอซ์ฮอกกี้หรือว่าฟุตบอลด้วยกันค่ะ เขามานอนที่บ้านเราทั้งพ่อแล้วก็ลูกของเขานะ แล้วก็วันนี้เขาก็จะกลับแล้วค่ะ แต่ว่าตอนเที่ยงเขาจะกินอาหารกับเราไงคะ สาก็เลยไปซื้อเป็นเนื้อมาค่ะ นี่ เนื้อมาสเต็กกินกับไอโปตาติสกระแทงค่ะ ก็ข้าวโพดค่ะข้าวโพดสามกระปุกสาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามกระปุกเนี่ยค่ะ ประมาณเอ่อ สามสิบเอ็ดโครนค่ะทุกคนค่ะสามสิบเอ็ดโครน อันนี้ เป็นเอ่ออะไรชีสค่ะ แล้วก็อันนี้คือชีสเหมือนกันค่ะชีสที่ใส่กับโปตาติสกระแทงนะคะถ้าทำโปตาติสกระแทงต้องใส่ชีส แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น rödbetssallad ค่ะสาไม่รู้ว่าภาษาไทยมันคืออะไรอ่ะเป็นลูกแดงๆที่แบบสามารถกินดิบได้ค่ะเนี่ย สาชอบกินนะ แล้วก็จะเป็นมันค่ะ ทำโปตาติสกระแทงสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมันนี่แหละค่ะ แล้วก็แอบซื้อสาลี่มาค่ะสาลี่กิโลละห้าสิบเก้าโครนค่ะซื้อมาสองลูก ก็เนี่ยแหละค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่สาซื้อมา ประมาณนี้ค่ะเก้าร้อย เก้าร้อยสิบหกโครนค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาลงมือทำอาหารแล้วค่ะ อาหารของเราวันนี้ก็จะเป็น มันอบกินกับเนื้อสเต็กเนื้อค่ะ แล้วก็จะมีปลาลักด้วย เพราะว่าพี่ลีโอของเราไม่กินเนื้อนั่นเองค่ะ ปลาก็เยอะใหญ่อยู่ค่ะ ก็ใครที่อยากจะกินปลาก็กินปลาค่ะ ใครอยากจะกินเนื้อก็กินเนื้อค่ะ สาคิดว่า ทำแบบผสมผสมกันไปเนาะ บางคนชอบ บางคนไม่ชอบเนาะ เราก็ไม่รู้ค่ะ โชคดีที่ว่ามีปลาที่คุณพ่อซื้อมาเมื่อวันก่อนอยู่แล้วค่ะ สาก็จะมาทอดเพิ่มเข้าไปให้กับทุกคนได้รับประทานนะคะ ขั้นตอนในการทำมันก็จะใช้เวลานิดนึงค่ะ เพราะว่ามันจะต้องมายืนหั่นแบบที่สากำลังหั่นอยู่นี้ค่ะ สาไม่มีเครื่องหั่นมันเนาะ สาก็จะหั่นด้วยมีดนี่แหละค่ะ สาก็จะใส่เป็นหัวหอมหัวใหญ่สองหัวด้วยนะ ก็จะเอามาหั่นเป็นแผ่นๆเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ หลังจากนั้นสาก็จะเอาเข้าไปใน เอาใส่ไปในหม้อนึ่งเนี่ยแหละค่ะ นึ่ง นึ่งนานไหม นึ่งไม่นานค่ะ นึ่งแค่เกือบสุกค่ะ ไม่ถึงกับสุกเนาะ แต่ว่าที่โรงงานที่สาเคยไปทำงานเขาก็จะขายอาหารชนิดนี้เหมือนกันนะคะ อันนั้นเขาเอาไปต้มในหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ ก็คือต้มรวมกันเข้าไปเลยในหม้อค่ะ แต่ว่าอันนี้ของสาสาทำกินเองเนาะ ก็แค่หั่นเป็นแผ่นๆแล้วก็เอาไปนึ่งก่อนค่ะ ก็อย่างที่ เอฟ ซี เห็นนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นก็จะปิดฝารอให้มันเกือบสุก แล้วก็เอาออกมาค่ะ
สาอยากจะบอกว่าวันนี้อากาศดีมากค่ะ สาก็เลยจะจัดโต๊ะให้กับทุกคนได้นั่งรับประทานอาหารนอกบ้านกันนะคะ วันนี้อากาศ สิบสี่ องศาค่ะ เด็กๆออกไปเล่นกันยังไม่กลับมาเลยนะ นี่ค่ะ ที่สำหรับไว้อบมันของเรานะคะ ตอนนี้มันก็ได้ที่แล้วค่ะ จะเอาออกมาใส่ในนี้นะคะ เตรียมพร้อมนะคะ พยายามตักเบามือที่สุดนะคะ ใส่ไปในตัวอันนี้แหละค่ะ นี่ ดูจับทัพพีก็ไม่ถนัดเด้อคนทำอาหารนี่ก็ได้ แม่ครัวหัวป่า แม่ครัวสมัครเล่นนะคะ หอมหายไปหมดเลยหอม อืม โอเค หนึ่งชั้นก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วย เกลือ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยเกลือที่เราซื้อมาเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็พริกไทยเดี๋ยวสาไปเอาพริกไทยมาค่ะ เกลือ เกลือแล้วก็พริกไทยดำนะคะ อาจจะเผ็ดก็ได้ เกลือนิดหน่อยค่ะ มานี้แหละ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปโรยด้วย ชีส โรยให้ทั่วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ สาใส่หอมที่มันเป็นแบบว่ามันสดอยู่ค่ะ ลองทำดูนะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็โรยอันนี้ค่ะ ไปข้างหน้าค่ะ มันก็จะดูสวยงามนะคะ ซื้อมาเมื่อกี้ก็ใช้หมดเลยนะหนึ่งถุง ทำเยอะกว่าวันนั้นมากเลยค่ะ แต่ว่าปริมาณอันเนี้ยใช้เท่ากัน ก็รอดูนะคะว่าผลงานออกมาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ชั้นบนไม่แน่ใจว่าตัวเองใส่เกลือไปหรือยัง ก็เลยแถมเกลือไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็อาจจะมีอาการแบบเค็มก็ได้นะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่อันนี้เข้าไปค่ะ มันอบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สเต็กเนื้อก็เสร็จแล้ว สเต็กเนื้อก็เสร็จแล้วค่ะ เนาะ แต่ว่าคนไปเดินเล่นยังไม่กลับเลยค่ะ นี่ก็ทอดปลาแซลมอนนะคะ ให้กับพี่ลีโอค่ะ หรือว่าใครอยากจะกินปลาแซลมอนก็ได้ค่ะ วันนี้มีให้เลือกเนาะ กลับมาแล้วค่ะ ชัดเลยตาซัน บอกสามีนะคะว่ามันของเอ้ยไม่ใช่ ไอเนื้อเค็มนิดนึง ซื้อเกลือวันนี้มาเยอะค่ะ แล้วก็ก็เลยแบบว่าใช้เพลินไปหน่อยค่ะ
Jag tar den där och köttet.
ตอนที่พวกเรานั่งรับประทานอาหารกันสาไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าเกรงใจแขกที่มาเยือนค่ะ สรุปแล้วอาหารวันนี้ก็อร่อยถูกปากแขกอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าลูกชายของเขาก็จะกินยากหน่อยค่ะ กินแต่ปลาอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่กินมันให้เลยค่ะ ก็คือเขาไม่ชอบมันนั่นเองค่ะ หรือว่าไม่เคยกินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เขาเหมือนจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะ ก็ไม่เคยเห็นคุณแม่ของลูกเขาเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตั้งแต่คบกันมาค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันไม่กล้าถามเนาะ ส่วนลูกๆของสาก็กินอร่อยกันทุกคนค่ะ เด็กๆชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็คุณพ่อของเพื่อนพี่ลีโอก็ชอบด้วยเช่นกันนะ เขาก็บอกว่าสาทำอาหารได้อร่อยอะไรประมาณนี้ ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชอบค่ะ ตัดภาพมาที่สาวน้อยของเราค่ะ วันนี้สาได้ดูว่าวันนี้มันเป็นวันที่สิบสามนะ มันตรงกับวันสงกรานต์ค่ะ สาก็เลยคิดได้ว่าเออเรามีชุดนะ เราเอาชุดมาให้ลูกใส่ดีกว่าค่ะ ก็ใส่ออกมาก็น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะเอฟ
Idag.
ซี ว่ายังไงบ้างคะ ผ่านไหมคะชุดนี้
Wow, vänner, men inte nu. Jag göra nu. Där. Du får välja vad du vill. Jag frågar.
สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปไหนคะ
Jag måste stänga den här dörren så vi kan inte du.
เดี๋ยวมามาเปิด โซ่ ไปค่ะ
Jag vill gå ut med dig.
อยู่ พานางสงกรานต์ไปเดินก่อนนะคะ <laughs> นางสงกรานต์เดินดีๆหน่อย เดี๋ยวดอกไม้หล่นจากหัว ชุดนี้น้องสาวให้มาตั้งนานแล้วทุกคนค่ะ ไม่เคยได้ใช้บริการสักทีนะ บางทีก็ลืมว่ามีค่ะ ก็เลยวันนี้คิดได้ว่าเป็นวันสงกรานต์นะ วันนี้วันที่ สิบสามเมษายนค่ะ
Vad göra nu?
วันสงกรานต์ค่ะ
Okej, ดอกไม้
ดอกไม้สวยไหม
ดอกไม้สวย
นี่ดอกไม้
ดอกไม้ Mamma, jag måste gå här. Och då kommer blommorna och bokserna kommer på då. Och ดอกไม้
ไอเด็ดดอกไม้ หืม
Eller?
มันใช่เหรอ นั่น อะ
Nej, det är inte ดอกไม้
อันนี้ไม่ใช่ดอกไม้
ดอกดอกไม้ Det är ดอกไม้
ดอกไม้เหรอ
ดอกไม้ Spoopy.
อ้าว หล่นแล้ว <laughs> กิ๊บหล่นแล้ว
Ramlar nästan.
อาเย็ดจะมามาให้มามา มา
Du kan.
ไม่อินแต่กระโดดนะ ด้าดอกไม้สวย นี่ดอกไม้เหมือนชุดอลิเซียเลยอลิเซียห้าดอกไม้
ดอกไม้ vi har många ดอกไม้
นี่ ดอกไม้เหมือนชุดอลิเซียเลย
Vi har många ดอกไม้
อ๋อ อุ้ย โอ้ย เดินตามนางสงกรานต์หน่อยอลิเซียอลิเซียได้ Din kompis där เห็นเพื่อนอลิเซียนะ เห็นไหมนั่นนะพ่อเขากำลังติดตั้งที่กระโดดให้แล้วเห็นไหม
Min kompis.
Ja, det är Lia.
Mm.
Okej.
Elias kompis.
Det är Alicias kompis.
Ja.
อลิเซียคะ ระวังนะตรงเนี้ยมีขี้นกด้วยอ่ะ
Min kompis. Nej, inte du. Här är vi på början.
Ja. Den där helbollen kan inte vi få mot den gula. Spottat i hela den mot den gula kommer vi här. Och sen kör vi mot den gula havet. Sen den röda havet. Sen den gula havet. Sen den röda havet. Bara vart man är här. Och det ställa upp här.
โอ้ย
Okej, nu kastar jag den. Jag vill ha päron.
อืม ลงไปค่ะ
Päron kan man inte äta.
โอ้ระวังหนีบมือ
การของ เอช บี โอ
ดีเจียคะ
รายการ Chopped นะครับ ซึ่ง Chopped เนี่ยเขา work on เอช
อร่อยไหมคะ
บี โอ แล้วก็
อร่อยไหมคะ <laughs>
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
สาลี่
อืม
กินสาลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินสาลี่แล้วก็ดู รายการจากฝั่งอเมริกานะคะ ก็คือ อ่า ชื่ออะไรอะมอสซาร่า ค่ะ กำลังถ่ายทอดอาน้องลิซ่าค่ะ ก็เลยนั่งดูค่ะ ตอนนี้แขกกลับไปหมดแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ก็จะเหลือแค่ครอบครัวเราแล้ว
Bilen så vi blev yr. Mm. Och Batman hoppade ut. Ah.
ทำอะไรของเธอ
Åh, vad min
ทำอะไรคะคนสวย ฮะ
Jag, jag gör robotfilm. Där.
อันนี้คือบ้านของเรายามที่ลูกอยู่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ
Jag egna.
Du brann upp den bästa.
ประมาณนี้เลยค่ะ <laughs> ทำที่ให้กับ
Och Eggman var på lava på sin.
หุ่น ยนต์ ทำที่ให้หุ่นยนต์เดิน
Nej, Eggman var på deras lag.
Och
อืม
Jag måste
han
jag måste väcka
อ่าอยู่
Godzilla. Jag behöver ha en magisk dryck. Då bara mm, Fire Godzilla skrek.
Ja!
Boing! Så. Han hoppar rakt över dig. Det var.
เอาหุ่นยนต์เมื่อไหร่จะเดิน
Och nu kastade.
มันขานิดแต่นะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยุโอ๊ย
Nu är vi och fick Godzilla drickan för för Godzilla blev stor.
Då var det tre mot tre, finns. Finns det jo?
Ja.
Nu går
เล่นไปเล่นมาก็ได้เวลาอาหารเย็นกันอีกแล้วค่ะ อาหารเย็นวันนี้ก็กินแบบตอนกลางวันเลยค่ะ ก็เป็นอาหารที่เหลือจากตอนกลางวันนะคะ เราก็เอามาทำให้ลูกๆกินนี่แหละค่ะ ก็กินได้เลยเนาะค่ะ ดูมาถึงตอนนี้แล้วสาก็อยากจะบอกว่าสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ คลิปนี้สาอาจจะลงหลังจากสงกรานต์นิดหนึ่งนะ เพราะว่าสาก็ตัดต่อช้าค่ะทุกคนค่ะ ก็อย่างที่ เอฟ ซี รู้นั่นแหละค่ะ ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้น แต่บ่อยขึ้นของสาก็คือ สองวันหนึ่งคลิปเท่านั้นค่ะ จะเป็นคลิปละวันไม่ได้ค่ะ สาไม่สามารถจริงๆค่ะ
นอนนะ
แต่ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เฝ้ารอคอยคลิปของเรานะคะ
นอนแล้วเหรอคะ
คอยให้กำลังใจครอบครัวเราเรื่อยมาค่ะ
นอนแล้วคะ
แต่วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ยังไงก็อย่าลืมกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
โอเคอลิเซียบอกว่าเราจะต้องแบบเงียบๆถ้าจะนอนก็ต้องแบบเงียบๆอะไรประมาณนี้
Där är min robot.
อืมโอ้